สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนครับนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพสออนไลน์ครับ ก็วันนี้วันเสาร์ฮะแป๊บๆวันเสาร์แล้วนะฮะ อืม ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังตลอดนะฮะ อ่าข่าวผมดูข่าวชิ้นหนึ่งนะของคุณชาตรี คุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงอะนะเจ้าของวัน อ่าวันนี้เป็นรายการมวยระดับโลกฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะตอนนี้เขาถ่ายทอดหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศนะฮะ ถ่ายทอดศิลปะมวยไทยวันเนี่ยนะโชคแบบว่ากำปั้นเหมือนกำปั้นล้วนๆนะแบบว่าใส่แบบนวมบางอ่ะเห็นนิ้วอ่ะนะแบบโหถ้าเนี่ยแตกเติกนี่แม่งน็อกอ่ะ ส่วนใหญ่จะน็อกกัน น็อกด้วยกำปั้นนี่ฮะ เอาง่ายว่าไม่เจ๋งจริงอ่ะ ขึ้นเวทีวันไม่ได้ฮะไม่เจ๋งจริงขึ้นไม่ได้ฮะอย่างรถถังเห็นไหมรวยเลยร่ำรวยเพราะเพราะรายการวันเนี่ย รวยโอ้โห น่าจะรวมเกือบร้อยล้านแล้วนะรถถังนะครับตอนเนี้ยรวยได้เป็นร้อยล้านแล้วนะคนเนี้ย ค่าตัวเท่าไหร่โอ้โหเป็นสิบสิบกว่าล้านนะฮะ ก็ตอนนี้ถ่ายทอดไปร้อยเก้าสิบประเทศ ฝรั่งดูนี่เสียตังค์นะ เสียตังค์นะเออแต่ว่าคุณชาตรีใจปั้มผมชอบมากเลยคนไทยดูไม่เสียตังค์ คนไทยเป็นเจ้าของศิลปะมวยไทยนะฮะ ผมชอบความคิดเขามากเลยเป็นเจ้าของไม่สมควรต้องเสียตังค์มาดูมวยไทยนะครับ สุดยอดแล้วคุณ ชาตรีเนี่ย ไปดูประวัติเขานะผมโคตรชื่นชมเลยนะไม่ธรรมดาฮะเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งอ่ะพ่อเป็นคนไทยฮะแม่เป็นคนญี่ปุ่นนะนะ เป็นคนที่มีความสามารถสูงแล้วก็เป็นคนที่ว่ามุ่งมั่นทำอะไรต้อง เต็มร้อยเกินร้อยฮะแล้ววันนี้ ผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่ง อ่าคุณชาตรีเขาก็ออกมาขอบคุณนายกเศรษฐา นายกตัวสูงของเรานะกับรัฐบาลบอกว่าขอบคุณมาก ไม่มีนายกคนไหนครับในประเทศนี้นะที่เคยเข้าสนามมวย มีนายกเศรษฐาเนี่ยเข้าสนามมวยลุมพินีฮะ มาน่าจะมามาดูรายการ เดี๋ยววันนี่แหละรายการวันเนี่ย คุณเศรษฐาก็เลยออกมาขอบคุณนะออกสื่อนะยูทูบยูทูบขอบคุณว่านายกให้ความสำคัญมากกับศิลปะมวยไทยฮะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็ตอนนี้ ผมเชื่อมั่นนะว่าคุณชาตรีทำได้นะมวยไทยจะไประดับโลกนะ international เอาง่ายว่าเขาจะปั้นนักมวยไทยเนี่ยให้เป็นฮีโร่ให้ได้ฮีโร่ระดับโลกเลยเหมือนซูเปอร์แมนเลยผมว่าทำได้นะเหมือนบัวขาวไหม บัวขาวเราเนี่ยโอ้โหโคตรดังเลยสุดยอดเลยคนจีนนะ มาหา คนต่างประเทศมาหามาเรียนมวยด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ มีเด็กคนหนึ่งนะเด็กฝรั่งคนหนึ่งอ่ะ เขาโพสต์ในอินสตาแกรมอะไรสักอย่างเนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดว่ายอดไลค์ ยอดดูยอดคนติดตามของเขาถึงถึงจุดจุดหนึ่งผมจำไม่ได้นะจำไม่ได้แล้วว่าถึงเท่าไหร่ อ่ะสมมตินะสมมติว่าถึง ถึงหมื่นคน เขาจะเรียนมวยไทยจะมาเมืองไทย เออบัวขาวก็รับปากแล้วว่าเอ้ยอยู่มาเลยเดี๋ยวไอจะเป็น support you เองจะเป็นอาจารย์สอนมวยไทยอยู่เองเขาบอกว่าเขาจะมาเรียนมวยไทยตอนนี้เขารู้สึกว่าเก็บตังค์อยู่มั้งแต่ได้ยอดถึงแล้วนะ ยอดที่ติดตามเขา follow เขานี่เยอะแล้วถึงแล้วเขาต้องมาเมืองไทยแล้วงานนี้ดังระดับโลกไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาฮะเด็กฝรั่งนะประเทศ ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็ขอโทษนะอเมริกามั้ง โพสต์ในอินสตาแกรมเนี่ยบอกว่าอยากเรียนมวยไทยอยากมามวยไทยด้วย มากที่สุด เออ คนต้องติดตามเท่านี้แล้วมันได้ผลนะผลนะคนติดตามกระหึ่มเลยตอนนี้ก็ น่าจะเก็บตังค์อยู่มั้งเดี๋ยวจะมาแล้วอ่าทางคุณบัวขาวบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว I support you นะมาเลยตอบเป็นภาษาอังกฤษไป บอกว่าให้มาเลยเดี๋ยว I support you จะดูแล you เป็นอาจารย์ให้ you เองนะเห็นไหมครับ มวยไทยครับสุดยอดไม่ใช่ขมุนขแมบ้าบอคอแตกไอ้เหี้ย โอ้พูดคำหยาบไอ้ไอ้เขมรเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยแม่ไปเคลมบอกว่าไอ้มวยไทยคุณใช้มวยไทยได้ไงเนี่ยมันมันเป็นศิลปะของเขมรนะไปดูสินู่นนี่นั่นคือเคลมละ อะไรก็เคลมไปหมดแล้วครับเคลมเป็นของเขาหมดน่ะ พอไอ้ขมุนขแมนะมาชกกับมวยไทยนะโดนกระทืบซะคานสี่ตีนเหมือนหมาเลยโดนกระทืบอ่ะ โดนโดนเตะอ่ะซะน่วมเลยอ่วมเนี่ยเออขมุนขแมเนี่ยมาชกกับมวยไทยอ่ะอืม เราแอบอ้างว่ามวยไทยนี่ไปเรียนแบบเขาเออเรียนแบบขมุนขแมอะไรเขาอ่ะนะ อะไรเนี่ยยกยกเต้นยิกยิกยักยักแม่ง อ่ะเพื่อนเขมรจะโกรธผมนะอันนี้ผมพูดความจริงผมก็มีเพื่อนเขมรเยอะเหมือนกันนะฮะ มวยไทยครับเป็นของคนไทยครับศิลปะมวยไทยครับ เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนนะ ตอนผมเรียนอยู่นะตอนเรียนเทคนิคกันนะผมก็ชกนะ ชกมวยไทย ชกอ่างานอ่า กีฬาสีประมาณนี้โอ้สนุกนะผมก็ชอบนะชอบสนุก เอาง่ายว่าเราสมควรสนับสนุนมวยไทยฮะ ให้ไปโกอินเตอร์ระดับโลกเลยฮะแล้วต่อไปนะ ฝรั่งตอนนี้น่ะฮิตมากครับ มามาเรียนมวยไทยนะ ฝรั่งตอนนี้เก่งคนไทยนะเพราะว่ากระดูกเขาแข็งไง สรีระร่างกายเขาใหญ่นะเขาบึกบึนนะเขาแข็งแรงนะแล้วเขาไม่เรียนมวยไทยนะโอ้โหอนาคตนะผมว่าคนไทยลำบากอ่ะเจอฝรั่งนอก <laughs> บ่อยๆเจอฝรั่งนอกบ่อยๆกระดูกคนละเบอร์กระดูกเขาแข็งแล้วเขาเวลาเขาทำอะไรเขามุ่งมั่น เขามีวินัย คนไทยนะผมไม่อยากพูดนะบางบางคนพอดังหน่อยลืมลืมตัวแหละ ไปพอมีตังหน่อยนักมวยนะไม่อยากเอ่ยชื่อ ปล่อยตัวละอืม สำเร็จเทเมาละเออไม่เคยกินเหล้าก็กินเหล้ามีตังค์แล้วนี่ไม่เคยเที่ยวกลางคืนก็เที่ยวกลางคืน ประมาณนั้นก็เลยเสียคนไป มีเยอะฮะเสียคนเยอะฮะนักมวยไทยนะเสียคนเยอะ ก็ เรื่องส่วนบุคคลเนาะเรื่องเขาแล้วกันมีเรื่องของเรา อย่าเอามาหนักหัวเราเลย <laughs> เก็บมาเราครับชื่นชมคุณชาตรีสิทธิยอดธงครับเจ้าของวันนะครับแชมเปี้ยนชิพ ก็จะปั้นให้รายการวันนี้ดังไปทั่วโลก ตอนนี้ก็ดังแล้วทั่วโลกแล้วร้อยเก้าสิบประเทศถ่ายทอดสด ฝรั่งดูเสียตังค์ เห็นไหมเสียงไหม คนไทยดูดูฟรี ชื่นชมคุณชาตรีครับ ขอบคุณมากครับ ที่ให้โอกาสนักมวยไทยนะ จากเด็กบ้านนอกโนเนมจาก ไม่มีจะกินน่ะ กลับมาเป็นคน ร่ำรวยยิ่งใหญ่ แล้วก็ ยืนได้อย่างสง่าผ่าเผยนะฮะ ขอบคุณครับ มีอะไรดีๆเก็บมาเล่า คอมเมนต์หน่อยละกัน ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาป ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผม มโนกนักเล่าข่าวสำนักข่าวมติเพลสออนไลน์ สวัสดีครับ บุญรักษาครับคิดดีทำดีครับ สวัสดีครับ